อะไรยัง ครับสวัสดีครับนี่ก็เจอกันใช่ไหมครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อม แอร์ Mitsubishi นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับอ่ะ หนูถ่ายนู่นเลย
อินเวอร์เตอร์
อ่าอินเวอร์เตอร์ อ่าถ่ายรูปนะครับอ่าอินเวอร์เตอร์ electric inverter มั้ง อ่า electric นะครับอินเวอร์เตอร์ อ่ารุ่นด้วย เออนะฮะรุ่นอะไร
ไหน
อ้าว
เนี่ย
รุ่นยังไงอ่า
M S Y G K สองสี่
อ่า
V A T หนึ่ง
อ่าเสียงให้หนูเข้าออกก็เข้าเลยครับเนี่ย อ่า
ผมเล่นเล่น
ปกติเป็นตากล้องปกติเป็นตากล้องนะครับ
อ๋อ
ให้จริงไม่ค่อยพูดนะวันนี้
อ่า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 
วันนี้เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวเอ้ย หลอกนี่หว่า ให้ขึ้นบันไดไปเมื่อกี้
พลาดแล้ว พลาดแล้วพลาดแล้วช่างหนูพลาดแล้วพลาดแล้วอ่าเดี๋ยวเช็คไฟก่อนนะ เคยมีมีช่างมาเช็คก่อนนะนี่นะ โอเคเดี๋ยวต้องเอาฟิลเตอร์ออกก่อน อืม ยังใหม่กิ๊กอยู่เลย
ไม่เยี่ยมด้วย
ใช่ใช่ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยข้างล่าง
กี่ปีแล้วพี่
โอ้ประมาณสองสองปีได้มั้งเกือบ
อ๋อสองปี
สองปีเองอะ
สองปี
อ๋อสองปีเลยไม่ค่อยได้ใช้
อืม
โอ้โห
ครับ
ส่งอย่างนี้แล้วกล้องก็สั่นเลย
อันนี้เดี๋ยวผมถือให้
อืม
หยุดไปก่อน
อ่าครับผมอินเวอร์เตอร์ช่างแนวแนะนำนะครับถ้าไม่ค่อยได้ใช้ก็แนะนำให้ปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับ
อ่า
เวลาเราจะใช้ก็ค่อยเปิดเบรกเกอร์นะครับจะดีกว่านะครับเพราะว่า พวก Data ไอ ซี จะทำงานตลอดนะครับ มันจะสวิง ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
อืม
โอเค ตัวนี้ก็มี ไฟเนาะ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม นะครับ เอส หนึ่ง ก็เป็นลายนะครับเดี๋ยวดูก่อนโอเคลายถูกต้องนะครับ สองเป็น neutral นะครับ สามนี่เป็น Data นะครับ Data เป็น control คำสั่งนั่นเอง อ่ะเชื่อหนู อ่ะต้องแล้วท่าน
เอา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่นอีกแล้วแป๊บนึงลงเองดีกว่า เดี๋ยวสั่นเดี๋ยวสั่น อ่ะเปิดมาตอนนี้ก็เตรียมมิเตอร์ดิจิตอลนะครับเพื่อให้เห็นชัดนะครับในการวัดไฟ ในคนที่ดูนะครับ ทั้งแบบก็ใช้ทั้ง ที่ติดตามดูมันจะได้ง่ายหน่อยทั้งแบบก็ใช้ทั้งมิเตอร์ดิจิตอลและก็อนาล็อกนะครับ
ระวังหน่อยไหม
อ่ะมาท่าน อ่ะก็เช็คแรงไฟกันนะครับ โอเคมาเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบเก้าโวลต์นะครับ อ่า เอ ซี นะครับมาแล้วครับ เทียบ
นิวตันกับไลน์อ่ะนี่
เทียบนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูดู
นิวตันกับ
เดี๋ยวดู Data ก่อนมีมาไหม ตั้ง ดี ซี นะครับตัวนี้ ตั้งสองร้อยโวลต์ก่อนแล้วกัน อ๋อมานะครับสวิงมานะ
มาเนี่ย
คำสั่งจากบอร์ดนู้นมานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเป็น ดี ซี นะครับ อ่ะ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ อ่ะก็คือมาแบบนิ่งไม่สวิง ก็คือต้องมีบอร์ดใดบอร์ดหนึ่งมีปัญหาอยู่นะครับอาการนี้ใช่ป่ะ
นิ่งอะ
อ่ามานิ่งนะครับไม่สวิงตามหลักแล้วสวิง กระเพื่อมกระเพื่อมขึ้นลงนะครับ ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดโวลต์ ดี ซี นี่ก็ อ่าถ้าช่างแมวมองก็ อ่าบอร์ดจากคอยร้อนมา
โอ้
น่าจะดี ตามหลักนะครับ เดี๋ยวลองดูลองรอยนี่กัน อ่าใช่ไหมนะครับอ่า ตัว Control Data สีเขียวนี่นะ อ่าเราวัดเทียบกับ neutral นะครับ ตัว เอส สอง นะครับ เอส สอง อ่าใช่ไหม
ใช่
โอเคครับนี่ฮะ
มาเหมือนเดิม
อ่ายี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ อ่าตัว เอส สาม ถ้าลอยเราจะไม่มีแรงไฟนะครับ โอเค ตอนนี้ก็คืออาการเปิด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 ไม่ติดเลยนะครับเปิดไม่ติดเลย
เออไม่ติด
อ่าเดี๋ยวต่อให้ทีเดี๋ยวลองกดลองกดให้ดูกัน เผื่อเผื่อช่างช่างมาขันนิดนิดหน่อยติด
โอ้
ไม่ <laughs> น่าจะใช่
ดีดีช่างแมวมีอะไรอีกหน่อยจะมาเรียกเรียกรับใช้
เดี๋ยวช่างดู ครับ ครับ
ให้
อ่ะเดี๋ยวลองกดเปิดนะครับ อ่านี่นะฮะ
ไม่ติด
อ่าไม่ติดนะครับไม่ติด
ฟิวข้างในสงสัยขาด
อ่าครับ โอเคอ่ะ เอาละช่างหนูเอาลงไป รบกวนปิดเบรกเกอร์ครับ
โอเค
คราวนี้
อืม
อ่ะลงไปก็ต้องรื้อนะครับ ถอด ฝาครอบออกนะครับ
น็อตสามตัว
ครับ จะปล่อยสามตัวนะครับตัวนี้ ออกนะฮะ ส่วนส่วนมากจะถอดง่ายนะครับ จะถอดไม่ยาก ค่อยๆใจเย็นๆนะทีละตัว
ข้างข้างบ้านแอร์ก็เสียบ่อยเดี๋ยวอีกหน่อย
อืมได้
<laughs> อีกหน่อยเรียกให้ช่างแมวมาดู
ได้ครับ
เออดีดี
ออกยากหน่อยมั้งรุ่นนี้
ผ้าเทปติดอยู่
ติดเทปอยู่ปะ
อืม
นี่ติดตรงเทปเนี่ยส่วนมากบางทีไม่ออก เขาไม่ได้แกะออกตอนติดตั้งตอนติดใหม่ๆ
อ่ะ
อ่ะโอเคครับอันนี้ก็ต้องถอด สายนะครับจำนะครับเขียว เอส สาม เอส สอง นี่สายหนึ่งน่าจะหนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งสายหนึ่งมากกว่ามั้ง เอฟ สองคนหนึ่งสายหนึ่งนะใช้ สาย control
ทำไมเส้นเล็กจัง
ก็เลี้ยงแค่พัดลมอย่างเดียวนะ เส้นเล็กก็ได้นะหนึ่งหนึ่งจุดห้าได้หมด เพราะว่า main มันไปจ่ายที่คอมเพรสเซอร์
อ๋อเมนอยู่นู่น
main วิ่งไปที่คอยล์ร้อน ถอดบอร์ดออกมา ต้องเอามาทั้งยวงแล้วมั้ง ถอดกาวออกนะครับ ตัวนี้ เทอร์โมตรงกลาง เดี๋ยวที่ด้านในนะ ที่ถอดกันนะ สายมันจะเยอะอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวไอ้ที่ไม่จำเป็นก็ถอดถอดออกกัน จะเอาบอร์ดออกมานะครับ สายแพรเยอะนะครับเดี๋ยว ต้องออกกัน มีหลายชุด เดี๋ยวถอดสายมอเตอร์ก่อนนะนี่นะมอเตอร์ถอดออก อาจจะไม่เห็น มุมมันไม่ได้ กล่อง เทอร์โมอยู่นี่ เซ็นเซอร์น้ำแข็ง เซ็นเซอร์น้ำแข็งอยู่นี่อีก ถอดมาทั้งกล่องเลยก็ได้ ฉันจะปล่อยนี้ออกนะ เดี๋ยวก่อนเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวยกมาทั้งยวงเลย ให้เห็นประมาณนี้เลย ใส่นี่เอาไว้ให้กัน ได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวไม่เห็น อืม เดี๋ยวบอกซิมีอะไรไหม
ลงข้างล่าง
ฟิวอยู่นี่ ฟิวไม่ขาดนะ
ขาดไหมครับ
ไม่ขาดไม่ขาดนะสายปิ๊งอยู่เลย ขาดต้องดำ
เห็นเห็นเขาเปลี่ยนฟิวให้ฟิวมันขนาดนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะช่างแมว
อืมอ๋อก็ก็คือก่อนก่อนนั้นนี่ฟิวขาดใช่ไหมครับ
เขาเปลี่ยนเหรอ
ใช่
อ๋อที่ช่างเขามาเช็คก็คือฟิวขาด
ใช่
อืมตอนนี้ก็ไม่
เสร็จแล้วเปลี่ยนฟิวมันก็เปิดไม่ติดสงสัยเขาก็ขับไม่เป็น
อ่า อ๋อก็ไม่ขาดนะครับก็ฟิวก็ยังอยู่ครับ
เปลี่ยนไปแล้ว
ไอ้นี่ฟิวไอ้ไอ้ตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ช่างแมวนะสามสามเห็นเขาบอกสามแอมป์หรืออะไร
อืมสามจุดหนึ่งห้าแอมป์ได้หมดอะครับ
ได้ใช่ไหม
ครับสามแอมป์ก็ใช้ได้
เรากลัวว่าเขา
อืม ถ้าไม่มีอะไรช็อตมันไม่ขาดอยู่แล้ว โอเคอ่ะ เอาแค่นี้แล้วกันอ่ะดูแกะ ต้องแกะแผงมาดูนะฮะ ถอดซ็อกเก็ตแล้วกันง่ายหน่อย อ่ะใช่ไหมถอดแผงลงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์น้ำแข็ง จุกมันบังคับอยู่แล้วนะฮะแจ็คไข่แจ็คมัน เพื่อความง่ายถอดซ็อกเก็ตอย่างเดียว
แม่ ดีแล้ว
มันบังคับอยู่แล้วฮะสีใครสีมัน จำหน่อยแค่นั้นเองตัวนี้ก็บังคับอยู่แล้ว เต้าบังคับนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น thermo นะครับ ซี เอช หนึ่งหนึ่ง พัดลม สีแดงไม่ต้อง สีแดงเป็นชุดรับรีโมทนะครับ เราต้องใช้ มันสายมันจะเยอะหน่อย มันเล็กๆนะครับแต่หลายเส้น แต่ก็ชุดใครชุดมันอยู่ ก็จะยากหน่อยเวลาถอด เราไปเช็คที่ไฟสว่างสว่าง โอเค อ่ะนี่นะครับ
เอาละ
โอเคได้แล้วครับแค่นี้
ไอ้พวกมอเตอร์นี่ต้องต้องดูไปด้วยไหมฮะท่าน
ไหนครับ
มอเตอร์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เช็คตรงแผงครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวัด เพราะมอเตอร์ถ้ามันเสียมันจะไฟกระพริบครับ รุ่นนี้ ยังไงต้องมันต้องจ่ายก่อนมาเช็คลงมา อ๋อนี่มีพัดลมส่วนตัวข้างนอกนะฮะ กี่นาทีแล้วท่าน
สิบเอ็ดพอดี
อืม มา
ตอนต่อไป หรือเปล่า
อ่ามาใกล้ๆกันเดี๋ยวแกะดูก่อน
สิบเอ็ดแล้วนะ
อืมยาวกัน ยาวก่อนอันนี้มัน
สว่างกว่านี้ไหม
ฮะ มัน
นู่นไปอยู่สว่างนู่น
อืมติดพันอยู่ติดพันกันอยู่ อือหือไม่ออกมา ไม่มียึดนะ ออกยากหน่อย ติดล็อกตรงไหน ไม่มียึดนี่ กดออกนะครับตัวนี้ ต้องดันตัวนี้ กดสองตัวแล้วยกขึ้นนะครับ อืมโอ้นี่ร่องรอย spark เนี่ย ชุดไหนเนี่ย น้ำเหรอ น้ำหรืออะไรไม่แน่ใจนะฮะ ขาวๆเยิ้มเลย ซ็อกเก็ต โอเคติดตามตอนต่อไปครับ